สวัสดีค่ะ หมอพลอยนะคะ Charinthorn Issarayangkul ค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนาค่ะ ก็ไปเรียนที่ Aesthetic U C L A ตอนช่วง สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง นะคะ ที่ชอบมากคือมันจะเอา Aesthetic เนี่ยเป็น orientation เป็นหลักว่าคนไข้เข้ามาจะเป็น comprehensive ทุกเคสเลย แล้วก็จะดูว่าในเคสหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็จะ plan เป็น treatment plan เต็มให้คนไข้ ทำให้เราสามารถทำคนไข้ออกมาได้ มีความสวยงามที่สูงสุดอย่างที่มันควรจะเป็น แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพที่ กว้างขึ้น ไม่ได้มองอยู่แค่จุดจุดเดียว แล้วก็รักษาแค่จุดจุดเดียวนะคะ ดร.มาเคนเนี่ยเขาเป็น pros โดยที่เขาเนี่ยไปเรียนเพิ่มเติม ทางเซรามิกด้วยนะ เขาเป็นทั้ง Master Ceramist แล้วก็เป็นทั้ง Prosthodontist เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยค่อนข้างครบมากๆเลย แล้วก็เขาเนี่ยจะมี สายตาที่เฉียบคมที่มองปุ๊บแล้วเขาก็จะเห็นว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อที่ให้คนไข้เนี่ยมีความสวยงามสูงสุด อีกทั้งฝีมือเซรามิกเขาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ การที่เรียนกับเขาเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยงานเราเนี่ยเป็นงานศิลปะใช่ไหมคะ หลายๆอย่างเราก็ต้องฝึกฝน ทีนี้ถ้าเกิดได้ trick จาก master เนี่ยมันน่าจะทำให้เรา ก้าวกระโดดฝีมือเราเข้าไปได้แบบดีดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้น เราอาจจะเอามาปรับใช้ในในงานของเรา เช่นเกิด contour มาแล้วเราอาจจะยังไม่ได้ถูกใจ เราจะได้สามารถปรับได้แล้วก็เอามาปรับใช้ให้เหมาะสมในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น แล้วงานเราก็จะสวยขึ้นด้วยค่ะ ทาง nuvoDent นะคะจะมีจัดเลคเชอร์ที่ดร.มาจะมาพูดครั้งนี้นะคะ จะมีเกี่ยวกับเซรามิกใหม่ๆที่อัปเดตขึ้นมาด้วย อย่าลืมมาฟังกันนะคะ แล้วก็ hands on ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ มันจะมีให้ contour ชิ้นงานต่างๆ แล้วก็น่าจะมี staining ให้กลับไปด้วยนะคะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ